สวัสดีค่ะพี่อปอสวัสดีค่ะนุ่นแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะสําหรับคนที่ซื้อเครื่อง GS หรือเครื่อง g b ไปนะคะเราได้กระเป๋าใบ ทา่านี้และคิดว่าแบบใส่ของไม่ไม่จุใจนะคะนี่ค่ะนุ่นกับพี่โอปอไปซื้อมาค่ะอันนี้คือยี่ห้ออะไรนะพี่โอปอโมจิมจเออยี่ห้อโมจินะคะใบหนึ่งก็เกือบเกือบพันเนาะก็คิดว่าเออถ้าเรามีเครื่อง2ตัวแล้วเราแบบอยากจะใส่ให้มันแบบจุมากขึ้นนะไฟนี้โอเคแต่ทีนี้กำลังจะบอกว่าวันนี้นะคะเราจะมาทํางานประดิษฐ์กันนะคะทํายังไงให้แบบกระเป๋าใบสีดําธรรมดาธรรมดาใบนี้ให้ดูน่ารักขึ้นพร้อมยัง โอเคอันนี้นะคะใบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบไม่ใช้แล้วนึ่ก็แนะนําให้เอาโลโก้ตรงนี้นะคะออกมาขออนุญาตแงเยแล้วงังงย,ยนะเลยะเลยโอเคนี่นะคะออกมาแล้วใบนี้ก็เอาไว้ใส่ของตอนเดินทางไปต่างจังหวัดได้นะคะเราไม่ใช้แล้วแล้วทีนี้เราก็มากะดูว่าเราอยากให้โลโก้อันเนี้ย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางหรืออยู่ตรงริมที่เรประชอบตรงไหนเอ่ยอยู่ริมล่มางดีกว่าโอเคนะคะอย่างนั้นเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีมีกาวแล้วก็มีเทชวาลอสกี้นะคะแล้วก็จะมีกันไกเเล็กลคลิปสมัยนี้เขาเรียกเล็กคลิปหรอือเปล่าได้หมดหละคุณน้องแล้วก็เป็นที่ขี้เพชรนะคะแต่ตอนนี้เราจะต้องใช้อันนี้โอเค แล้วก็มากะดูว่าต้องการเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะพี่โอปอประมาณนี้โอไหมประมาณนี้ประมาณนี้เคต้อกะเพราะว่าต้องใช้อันนี้จาบด้วยนะคะต้องกะให้แม่นเลยว่าจะอยู่ตรงช่วงไหนอนุญา <Okay. S 1> ตเอรงนิดนึงแ,แลนะ สายตาเอียอย่ากโกรธกันนะเขาจะโกรธไม่โกรธเนื้อสวยด้วยประดิษฐ์ก็เก่งสวยเทรนต้องใช้คือกดจากด้านในจริงนะคะ <laughs> เพื่อให้ฮ่ายังไม่ไรีเซนต์คือน,นี้เนี่ยสามารถใส่าลายคอเลกเตอร์ที่เป็นหลอนๆได้นะคะและด้านในกว้างมากเลยค่ะไม่เอาไวก้ก่อนทาวันนี้กัน เรียบร้อยแล้วสาหรับนี่ใส่งแต่ทีนี้นู่คิดว่าแบบมันมีแค่นี้มันยังไม่ค่อยสวยเนาะพี่ปอปอใช่มันดูธรรมดาเกินไปมันไม่แรงระดับเราแล้วเนี่ยมันต้องดูหรูอลังการดาวล้านดวงก็เลยคิดว่าเนี่ยเราก็ไปหาซื้อแพชชวลอกกี้มานะคะเพื่อที่จะเอามาล้อมล้อมเป็น ล้อมโลโก้เลยนะคะดูไฮโซมากๆเทใส่ถ้วยเพราะว่าเวลาขี้ปะค่ะมันจะได้แบบขี้ง่ายๆนิดเดีก็ต่อไปก็จะต้องใช้อะกรต่อไปก็จะเป็นกาวนะคะอันนี้เป็นกาวติดเล็บแหละกาวติดที่แบบเอาไว้แต่งเล็บนะคะจะติดทนมากขออนุญาตแก่โอเค พร้อมยางพร้อมแล้ว แล้วค่ะตอนนี้เราก็ติดเพชรเรียบร้อยแล้วเป็นไงสวยไหมสวยไหมสวยแต่ยังไม่พอค่ะเพราะว่ายัางดูเรียบอยู่นะคะน่นถ้าเกิดสมมติว่าใครมีแบบผ้าพันคอรหรือว่าผ้าผู้หัวแบบนี้นะคะสไตอย่างนี้ยเราก็สามารถที่จะมาพันตรงหูตรงนี้ได้นะคะเพี่ยวปเอาด้านไหนดีจะเอาด้านคูหรือว่าด้านจอขึ้นค่ะโอ,คโ,อคโอเคค่ะเราก็มาเริ่มพันกันเลยน,นะคะ โชว์แบรนด์นะคะโชว์แบรนนีล้วก็เริ่มพันยค่ะนารักไหมนรักไหมนรักที่สุดแค่นี้ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันน่ารักมากล้วก็ตึงให้มันลจะได้ไม่เรียบเนาะเพราะว่าแค่กระเป๋าสีดำก็ยังไม่ค่อยสวย แล้วก็มาจับแต่งนิดผูกหน่อยก็ดูน่ารักแล้ว <Yeah. S 2> แค่นี้เราก็มีกระเป๋าใบใหม่แล้วก็ใหญ่ขึ้นจุได้มากขึ้นแล้วค่ะ